สำหรับ Dashboard ที่เมนูสินค้าข้อมูลส่วนแรกเลยนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะกดติดตามสินค้าบางตัวให้แสดงยอดขาย ต้นทุนขาย กำไรขั้นต้น และมูลค่าคงเหลือในหน้านี้ได้เลยค่ะ ต่อไปหากเราต้องการดูข้อมูลสินค้าที่ละเอียดขึ้นนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปในสินค้าตัวนั้นๆ แถบสรุปยอดขายจะแสดงชาร์ตยอดขาย ต้นทุน กำไร และชาร์ตแสดงการเปลี่ยนแปลงราคาซื้อ การเปลี่ยนแปลงราคาขาย นอกจากนี้ยังมีข้อมูลสรุปว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยขายให้ใครมากที่สุด ซื้อจากใครมากที่สุดตามช่วงเวลาที่กำหนดค่ะ ต่อไปแถบเคลื่อนไหวจะแสดงรายการเคลื่อนไหวเป็นล็อตๆตามการนำเข้าสินค้าให้ค่ะ เช่นล็อตนี้นะคะ จะมีการซื้อเข้ามาจำนวนเท่าไหร่ และขายออกไปเท่าไหร่ ตามบิลขายใด และจำนวนคงเหลือของล็อตนี้เหลือเท่าไหร่ค่ะ